วันนี้ <coughs> FC <laughs> เอ้ย สบายเนาะ <laughs> นี่แหละเรียกว่าควาย <coughs> งอยงอยอ่ะงอย โอ้ เป็นไง นี่ งานขุดคลอง ทีมงานอะไรนะ เสียวีระ แล้วก็เสียติน โอ้ อาการมันเป็นยังไงนั่นน่ะ ว่าเดินไปได้ไหมเนี่ย เอา เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน โอ้ มันจะเสร็จบ่อาการนี้นี่ฮะคลองมันจะเสร็จไหมเนี่ย โอ้ โอ้แอร์ก็ไม่มี อ้าวโหลดอีก โอ้ ได้งานใหญ่นี่ จัดรถใหม่มาเลย ไม่ใช่น้ำมันเอาไปกินหมดป่ะนี่ โอ้ ยาบเลยโหลด <laughs> แต่บุ้งกีใหญ่อยู่ น่าจะงานเดินอยู่นะบุ้งกีใหญ่แบบนี้ โอ้ ปัญหาเกิดจากอะไรเนาะนี่ น้ำมันตันหรือเปล่า ให้ช่างวินมาดูให้ไหม หรือยังไง ช่างวินแกจบไหมโคมาสุ โอ้นี่ก็คือ slope ยาวเลยเด้นี่ เนี่ย slope ยาวเลยไม่มีพักนะเนี่ย ดีที่ว่าดินมันขุดง่ายครับ โอ้ถ้าเจอดินแข็งนี่ลำบากเลยเนี่ย โอ้ อากาศก็ร้อน รถก็โหลดแอร์ก็ไม่มี ยับเลยคนขับ <laughs> เออ <coughs> เดี๋ยวไปหาอาจารย์โอหน่อยน่าจะอยู่ข้างหลังหมดแล้ว โอ้ นี่อยู่นี่เอง ว่าทำไงจะไปทางนู้นได้เหรอ แบบไหนนั่น ทำไงจะข้ามไปได้เนาะทางนั้นโอ้ยตายแล้ว มาผิดทางก็นี่ <laughs> ยังไงอาจารย์โอ โอ้ดู น่าจะอีกหลายวันอยู่นะ แต่ฝั่งนู้นเหมือนจะ slope มาแล้วนั่นน่ะ ต้องรองไม้เหรอ โอ้ ต้องเดินกลับไปอีกทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะคันนั้นเดี๋ยว คลิปหน้า โอ้เขาขุดแบบ สองพักเด้นี่ดู มีพักล่างไว้ยืน ขุดมานะครับเนี่ย ต้องมีวิธีการขุดนะครับขุดคลอง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปนั่งกับ จานโอแล้วกันนะครับ มาดูคันนี้ คันโหลด โอ้ PC 160รุ่น6แต่บุงกีเขาใหญ่อยู่นะ ก็พอได้อยู่ ประคองไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ลงล่างนี่มีสิทธิ์จมเลยเนี่ย คือต้องเก็บมาให้แบบดีๆเลยนะเนี่ย ทำมาทีเดียวจบเลยงานแบบนี้เนี่ย แต่ขึ้นมายืน slope ข้างบนก็ได้อยู่แต่ดูดินดิ โอ้โหขึ้นมาข้างบนก็มีหนาวอ่ะดูอ่ะ เดินน่าจะยากอยู่ แต่น่าจะแห้งไวอยู่ครับเมษา อากาศแบบนี้ดินน่าจะแห้งไวอยู่ <coughs> เนี่ยตอนดึงมันจะโหลดเลยเนี่ย แต่ตอนสวิงไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้เริ่ม slope โอ้ถ้าเป็นโกเบนี่หมูหมูเลยนี่โกเบ SM อ่ะ SM 200นี่ ก็คือขุดคลองก็ดูเปิดชั้นนี้ไปก่อนนะครับเปิดเป็นแนวไปก่อน เนี่ยเปิดเป็นแนว แบบนี้ครับแล้วก็ ยืนล้วงอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งกับ จานโอหน่อย พออยู่ไกลพอสมควรนะเนี่ยงานนี้